ใครถือกสิกรบัตรนี้ไม่มีค่าธรรมเนียม
ฝากเงิน 150 ล้านบาท สมัครบัตรเครดิต The Wisdom จาก KBank ได้ Benefit อะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันครับ ถึงจะเป็น Wisdom เหมือนกันนะครับ แต่การฝากเงินไม่เท่ากันเนี่ย มันจะได้บัตรคนละแบบ อันนี้จะเป็นบัตรสำหรับการฝากเงิน 150 ล้านบาท เป็น private banking แต่ material ของบัตรเนี่ยจะดูแล้วยังเหมือนกันครับ
ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนเป็นบัตรแบบของ
เหล็ก
Amex Platinum เนี่ยจะดูดีขึ้นมาเลยใบนี้จะเป็นบัตร
บัตร
Visa ระดับ Infinite นะครับเขียนด้านซ้ายบนว่า
จะมี
Invitation Only ด้วยซึ่งบัตรระดับ
ซึ่ง
Visa Infinite ของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ไม่กี่บัตรนะครับ
เนี่ย
มีของแบงก์กรุงเทพ UOB KTC
UOB
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น UOB Zenith นะครับที่สมัครง่ายโดยการถือบัตรนี้เนี่ยจะมี
สุด
Benefit ของตัวบัตรเอง แล้วก็มี Benefit ของบัตรระดับ
มี
Visa Infinite ด้วยครับรับเซตเมนูหรือว่าบุฟเฟ่โรงแรมฟรี
ได้
ใครสนใจเดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ในส่วนของ
นะครับ
Benefit บัตรตัวเองเนี่ย
จะเป็นแบบเดิมอยู่ครับ สามารถเลือกได้ 4 แพ็กเกจ
ลองคำนวณมูลค่าดูแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 โดย Pleasure Seeker เนี่ยดูแล้วเหมือนจะได้มูลค่ามากสุดจากการที่ได้นอน
บาท สุด
Mandarin Oriental ฟรี 1 คืน Club Marriott ให้อีก
แล้วก็มี
1 ใบ ส่วน PP ของ Wealth ระดับนี้นะครับ ใช้ต่างประเทศบวกผู้ติดตาม 1 คนได้ไม่จำกัดเหมือนเดิมพิเศษคือสามารถเข้า
เดิม
Miracle และ Coral Lounge ในประเทศได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับสำหรับ tier อื่นเนี่ยจะมีจำกัดอยู่ แล้วก็เสียดายที่ลิมูซีนเนี่ยเป็น domestic ส่วนต่างประเทศเนี่ยจะได้แค่ 2 ครั้งต่อปีเอง โดยรวมเนี่ยคิดว่าถ้ามี PP จากบัตรอื่นอยู่แล้วตัวคิดว่าจะเลือกเป็นข้อ
แล้ว
1 ครับ
ว่า benefit ต่างๆเนี่ยมีให้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าของ 10 ล้านบาทเนี่ยมากเลยครับ จริงๆต้องบอกว่าหลายๆธนาคารเนี่ย10 ล้านบาทปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีอะไรกันแล้ว ไว้ข้างหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวบัตรอื่นๆให้ดูกันอีกทีนึง